คือตอนนี้ 1:32 นะเขาบอกเปิดตอน 1 ทุ่มครึ่งใช่ไหมดูนะ อ่ะเดี๋ยวไปนึงกดดู ทาดา มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอ่ะคือเมื่อกี้คือระหว่างที่รอแบบ ผมรอเซิร์ฟเปิดใช่ไหมผมไปอาบน้ำแป๊บเดียวเองพอกลับมา หูฟังหาย อุตส่าห์วางไว้เป็นระเบียบผมไม่รู้นะบ้านใครเป็นบ้างคือแบบวางของเป็นระเบียบ ไปแป๊บเดียวกลับมาอ้าวหาย ซึ่งในวันนี้นะฮะก็คือผมแน่นอนจะมารีวิวตัวละครมารินะและ Maria แต่ มันไม่มีระบบให้เล่นนะฮะก็คือแบบระบบอีเวนต์มันจะไม่มีให้เล่นแต่มันจะมีให้เล่นใน theater นะฮะก็ ขอเวลาก่อนละกันเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเขาให้เล่นอ่ะไป ตอนตัวนี้แบบ <laughs> มันต่อเลือดโคตรเก่งเลย ตุ้มตุ้มตุ้ม เปียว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  ฮัดชิว เปียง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 เป็นไงตอดเลือดโคตรเก่ง สร้างโล่แป๊บหนึ่งรวบ ชิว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  DPS ดีชิบหายเลย ศัตรูเอ้ยเฮ้ย เขาจะใช้ตัวนี้ว่าอะไรตัวอีหรือไงวะเนี่ยไล่ศัตรูอีอย่าเข้ามานะ นี่ไง ใช้ skill อีให้เป็นประโยชน์ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเข้าหลังนี่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ ออกไปไกลๆนะ โบ้งโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเอาเฮ้ยเดี๋ยวผมอันนี้ไม่ได้อยู่ในการคำนวณของผมนะเนี่ย นี่ไงอีเฮ้ยเฮ้ย ต้องระวังหน่อยละผมไม่ได้เอาควีนมา เฮ้ยหลบ อุ้ยเกือบโดนตีแล้วโอเคโดนแล้วดอกหนึ่ง เฮ้ยเกาะมันรีแล้วเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเกาะมันรีไวจังวะ โอ้ยโอ้ย ปึ๊บ หลบสร้างโล่ก่อนโอ้ย โอ้โหภารกิจพลาดเลย โอ้ย คือมันตีไม่แรงนะแต่ไอ มารีนานี่คือเป็นตัวละครที่แบบ damage มันไม่ค่อยแรงนะแต่แบบ น่ารำคาญชิบหาย โอ้ยปั่นป่วนเกิน ไม่น่าประมาทเลยวะไม่น่าประมาทเลยวะ โอ้ย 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 ยิงแม่ง สร้างโล่ก่อนเอามาตาไว้ก่อนฮะ แล้วมันก็ตีโล่แตกเรียบร้อย มันก็ตีโล่แตกเรียบร้อย โอ้ย ไม่แน่โอ้ยรำคาญ ก็ขอบอกเลย เมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมเห็นกันได้ชัดเจนเลยว่าตัวละครแบบ มัน เขาเรียกอะไรมันทำ damage ต่อเนื่องเก่งแต่แม่งบางไปหน่อยวะ ก็ถ้าเอาแบบเอาภาพลักษณ์ของตัวละครตัวนี้ถือว่ามันเก่งไหมมันก็แบบโอเคนะอยู่ในคำว่าแบบโอเคอยู่แหละ ตัวละครตัวนี้นี่ผมแบบไปส่องมาแล้วมันเป็นตัวละครที่แบบมันเป็นสาย holy ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นแบบพลังประเภท holy นะฮะ แต่ skill แม่งเป็น แบบเขาเรียกนะเป็นแบบอุปกรณ์เทคโนโลยีแบบอนาคต ก็ถ้าใครจะแบบ เล่นตัวนี้ผมก็ว่านะ ถ้าใครแบบไม่มีเซตเฟล่าก็เป็นเซตของมันก็ให้ใส่แบบ ลด cooldown อัตรา critical แล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะฮะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบเลย แล้วแต่ใครจะเล่นเลยนะฮะว่าจะเล่นสายไหน ว่าแต่คือเมื่อกี้ผม cast เกมอยู่ดีใช่ไหม แล้วอยู่ดีทำไมแบบ อะไรวะมัน คืออะไรอ่ะ อ๋อทางผู้ดูแลเซิร์ฟเขาบอกมาแล้วครับเขาบอกว่าแบบเขาจะแก้ bug แป๊บนึง หรือว่าจะนานวะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ อ๋อรอไปก่อนฮะรอ e-sport ขอบอกเลยว่าไม่มีวี่แวว ไม่มีวี่แววว่าจะแบบแก้ bug เสร็จเลยแต่เขาบอกว่ามันเป็นเฉพาะเซิร์ฟ1นะแต่ก็ เซิร์ฟ2เซิร์ฟ3ก็เล่นได้ตามปกติฮะไม่เป็นไร ก็มารีน่าไว้พรุ่งนี้แล้วกันครับ คืนนี้ขอลงคลิปแค่คลิปเดียวก็พอก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ